ทำเกาะให้ ผมไม่ก่อสายชนแล้วกันเพราะว่า
ใครมีฟางขอฟางหน่อย
เอาไป40อัน
ฟางมีแล้วก็เอาไปฟาง
เธอได้หมวกยัง
ฉันมีหมวกอยู่23%ค่ะ
หมวกวิฟิต
ทำเกาะให้ทุกคนด้วยนะเดี๋ยวผมทำดาบอยู่ให้
ไป เอาหมวกไปเธอเอาหมวกไป ฉันก็ครับหมวกของตัวเองก่อน
เอาไปทุกคนนี่คือ สิ่งที่
ขอดาบโยรุหนึ่งอัน
จะได้
โอเค
มีตูดหมูไม่ใส่ตูดหมู
แจม
ตูดหมูถ้าใครอยากจะทำแฮนด์แบทมาเล่นก็ได้แต่ผมว่าทุกคนน่าจะใช้ดาบไอ้มาสจันนี่ไปเป็นอาวุธ
เอาออกก่อน
โอเคดาบธรรมดาทิ้งไปเลยดาบเสดาบโยรุไป
โอ้ฉันไม่มีที่เติมลูกไฟเลย
โอเคพร้อม ขอพริกกิริด้วยใครมีพริกกิริ
พร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วก็เอาไปวินิจิริ ไออาเพราะว่าแม่ไม่ใช่สายชนเนาะแม่ก็จะเป็นตัวตีจังหวะที่สอง
แม่ต้องเข้าไปนอนก่อนเพราะว่าเลือดแม่น้อยมากเลยตอนนี้
โอเค พร้อมแล้ว
ให้แม่เลือดเต็มก่อนแล้วก็
ไปรอเลย
ไอ้นะเดี๋ยว
เป็นรอเดี๋ยวคราฟตะเกียง
ผม ขอให้ตัวเองเลือดเต็มด้วย
ขอคราฟตะเกียงเพิ่มสักอันก่อนดีกว่า จะได้มีตะเกียงสำรอง
ความไม่ดีเลยวันนี้ เหตุ อีกอันนึงแล้วก็ตอนนี้มีมอนต้า
ตะเกียงสำรองหนึ่งอัน
โอเค เลือดตัวเองก็ไม่ต้องเต็มก็ได้แทงแรกเอาแต่ผมกินเบอร์รี่เอานะ
โอเค
เบอร์รี่เพิ่มเลือด
พร้อมสุดๆไป เจอกัน
ก็มานอนก่อนไม่ได้แม่จะออกแล้วนะ
พร้อมสุด
อ่ะเต็มแล้วไปลุยรวด
ก็จะนอนไหมเลือดคุณเต็มแล้วเหรอ
เป็นตัวเปิดนะ
ๆอ่าฮะ
พร้อมนะทุกคน
สิใจเย็นเย็นฉันกำลังออก
รอแม่เกื้อกันแป๊บหนึ่งเฮ้ย
เปิดได้เหรอมึง
มันมาเองอ่ะ
แม่ไม่มีไฟ
มันรีบอ่ะ จุบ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 มาดิ ตรงซอยมาทางหน้าข้างหลังนี่แหละ
โอ้เลือดลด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 
ไอ้เหี้ย ซอยซอยซอย ซอยแบบนี้แหละ ซอยเลย ซอยเลยอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้ตาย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 แล้ว
ซอยเลย ซอยเลย
ใกล้ตายแล้วกำลังจะตาย
ซอยมันเข้าไป
กำลังกำลังตาย
ซอยมันยับยับ ซอยมันยับยับ
ฉันออกมาจากเกมเสย
ลงก่อนลงก่อน ไอ้ธนาคารเงามันยังไม่ได้เรียกมานี่หว่ากูฮ่าฮ่าฮ่า
เอาทำไมแม่เกื้อออกอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
ตายเร็วแบบเร็วมากเอ้ย
เกือบไปแล้ว
เนี่ยไอตัวเนี้ยอันตรายอยู่ว่ะระวังมัน
กด
รอมันกลับไปก่อนรอมันลำสักหนึ่งบทเพลง
F หลายๆหนีเลย กด F ตีหลายๆออกเลย
แล้วก็บอกการเดียนฟิกเกอร์แล้วใครอยากได้นอแรดมากเอาไปเก็บไปแล้ว แล้วก็ กูได้ใส่ขา ใครอยากได้ครับ
คืออะไรอ่ะ
เชิญเลย
ขออันนี้อันเดียวพอ
มันเป็นหมวกเกราะอะที่ดีเกี่ยวที่สุดในเกมอะ ต้องมีอะไรมาวะ
ขออันนี้
เนื้อมอนเนื้อเก็บไปแล้วเนาะเนื้อโอ้โหแม่ง
จบขออันนี้
ผมเก็บตุลาไซเก็บของพวกเกี่ยวตุลาไซแต่ผมเก็บเกียร์ แล้วก็เจมนี่ผมก็เก็บ
ฉันหายไปเลยฉันหายจากเกมไปเลย
ผมเป็นพวกเข็นมณีไม่ได้ผมเป็นตุ่มสอง
อะไรวะ กดเอไปไหนโดดออกมาจากเกมเสย
เจมเหลืองผมเก็บไม่ได้อ่ะแต่รู้สึกว่าของสุ่มรอบนี้ก็ดีกว่ารอบที่แล้วไม่มีกระทาไอ้มันไม่มีไอ้ทูเรไซขับ ไอ้ไม่ค่อยติดเมตาไม่ค่อยดีแต่มันจะเรียกได้เข้ามาได้นะ
หนึ่งอะไรนะ
คี
ไอ้ทูเรไซเนี่ยทูเรไซ อะไรอะทูเรไซขับอ่ะ เอาเข้าสโตนไป
ไม่เห็นเลยหามาพอ
เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อนเลือดลดโมโหห้าเลยเมื่อกี้
รอให้แม่มาเก็บของดีกว่า
รอเลยรอแม่เข้าเกมไม่ได้อยู่แม่กด F เยอะๆแล้วมันก็โดดออกจากเกมเลย
แลกเชือกแล้วกันแล้วก็เอาอะไรทิ้งกันไว้ได้ดีวะ
หมดแล้วเนี่ย
หามาพอเรา
1 โอนี่แหละ
ตกปลาได้นะไปแล้วก็เรา
อืมคือวันหนึ่งที่
ของเก็บของนะแล้วก็ที่เหลือแล้วก็ไปเลยดีกว่า
ไปกลับ
เราหมดธุระกันที่นี่แล้วเราถือแฮมแบตเอาไว้ทำไมวะ
หนึ่งโอคืออะไรไม่เห็นมีเลย
ไป เราเสร็จแล้วภารกิจที่นี่
1 โอ
ได้เกมพร้อมแล้ว
เออทำไมแม่หลุดจากนั่นด้วยไปเลยวะเดี๋ยวนะ
แต่เมื่อกี้ไฟถือว่าเป็นไฟที่ตายเร็วมากเลยถือดาบไม่รู้กัน3คนเนี่ย
เฮ้ย
ลุมซอยกันทั้งหมดเลยอะ
เดี๋ยวรอดูแม่กันแป๊บหนึ่ง
พอเซอร์ไว้ก็ได้
เออพอเซิร์ฟไว้ก่อนก็ได้ แม่หลุด
ไม่มี
อ้าวงงเลยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันโดนเด้งออกเลยฉันกด F สู้ชีวิตพวกเธอ
งงเลย
แต่ภารกิจเราเสร็จแล้วนะเราผมว่าเราแยกย้ายเลยดีกว่า
อ่าฮะ
โอเคผมไปโทรหาน้องคุยกับน้องเล่นแล้ว
ตามนั้น <laughs> โอเค เราหมดภารกิจแล้ว